สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาตามสัญญา ซึ่งวันนี้เรายังไม่ได้จริงๆจังๆนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า wingmaster เผื่อใครยังไม่เคย เผื่อใครยังไม่เคยใช้ แล้วอยากรู้ว่ามันเก่งไหมจะได้ซื้อแล้วมันจะได้คุ้มนะครับ หรือว่าใครที่อยากขอให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็บอกได้นะ แต่ตัวไหนที่ผมไม่มีเนี่ย ก็ ขอโทษด้วยนะครับ ส่วนตัวเติมเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ ผมเล่นสายฟรีโอเคเข้าเกมกันเลย เสียงเกมดังไหมทุกคน โอเค เข้ามาละ ก็เลือกด่านนี้นะ อ่า ตัวละครก็ wingmaster นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเก่ง ซึ่งวิธีการได้เนี่ย เราจะต้องไปเล่นแบบ Speed Demon นั่นเอง และต้องเอาชนะบอสอาฮัตแมนให้ได้ ไม่รู้อ่านอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ขอโทษนะ ถ้าผมอ่านผิดอ่ะ อ่าให้เรา เรามา เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น โอ้โหซูมไกลมาก ขอหาแป๊บนะครับ งั้นผมพิมพ์เอาแล้วกัน เอ๊ะ พิมพ์ผิดเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ซึ่งเราจะ เอ่อ copy ใส่โฟกัสแล้วก็ อืม ประมาณนี้ อ่ะสิ เสียง โอเค มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า skill มันจะมีของแถมมาให้นะ ก็มีชื่อว่า Sword Slash นะ ซึ่งมันก็จะตีประมาณสี่ฮิตมั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ฮิต แล้วก็สามารถตีระยะไกลได้ นี่ แบบนี้ แบบนี้ แต่รอบที่สี่จะไม่ปล่อยนะจะตีโอเค อีก skill หนึ่งจะเป็น skill dash ก็ทำ damage ถ้าเกิดผ่านศัตรูนะ ซึ่งผมไปเจอ bug ของ skill dash มา ดูนะ ไกลมาก ส่วน skill ที่สองก็จะเป็นการหมุนรอบตัว แบบนี้ ได้เลย ซึ่งมันจะตีเป็น เอ โอ อี นะ ตามชื่อมันเลย อ่ะอีก skill หนึ่ง skill นี้ชื่อว่า Slam damage นี่เยอะมากเลยนะ เออ แล้วก็สเป skill พิเศษของ skill Slam ถ้ามัน นะ ผม cooldown แป๊บนะ ถ้าเรากด Slam แล้วเรากดตี มันจะเป็นการหมุนดาบแล้วก็ฟาดไปอีกทีหนึ่ง ซึ่ง damage ก็พอๆกับ skill Slam ซึ่ง skill Slam นี่ประมาณหกพันมั้ง เพราะเมื่อกี้มันเขียนหกพันอ่ะ แต่อะไรเยอะกว่านี้ก็ได้นะ มา skill ต่อไป จะเป็นการเก็บดาบมาแบบรอบๆแบบนี้ อุ้ย damage แรงใช้ได้เลยอะ อีก skill นึงจะเป็น skill ชาร์จดาบนะ ซึ่งมันจะทำให้ skill แต่ละ skill เนี่ย โหดขึ้น มามาเริ่มจาก skill dash ก่อนตี ตีปุ๊บ เหมือนเดิมนะ มั้งนะ skill dash ฟัน เป็นการแรก อย่าง skill เอ โอ อี พอกดปุ๊บ มันจะล็อกเป้านี้ให้เรา damage แรงมากนี่ผมจำว่าประมาณหมื่นกว่าได้นะ อ่ะ ชาร์จดาบต่อไป skill Slam มันจะเป็นการ warp ไปหาศัตรูแล้วก็ตี แต่มันจะไม่มี special แบบหมุนดาบเหมือนเมื่อกี้นะ เหมือนตอนไม่ได้ชาร์จอะ อ่ะ ต่อไปอันนี้คือหนึ่งใน skill ที่โกงมาก โกงสุดๆคุณดูนี่นะ เดี๋ยว ดูนะ นี่ โกงมาก เห็นไหม มันโกงมากเลย ไอ้ wingmaster ซึ่งถามว่าใครแบกผมใน Speed Demon ก็น้องผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเล่น Speed Demon แล้วก็ค่อนข้างจะเซียนนะ แล้วก็ เอ่อเพื่อนอีก เพื่อนในเซิร์ฟ ไม่ใช่เพื่อนผมหรอก เพื่อนในเซิร์ฟอีกหลายๆคนนะฮะเขาช่วยแบก เออว่าแล้วเราไปดูใน Speed Demon กันดีกว่า นี่นะครับจะเป็นหน้าตาของ map Speed Demon Boss Fight นี่เห็นตรงกลางไหม wingmaster นั่นแหละ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราต้องสู้ wingmaster หรอ แล้วอีกสองคนคือใคร อีกสองคนเนี่ย มันจะเป็นพี่น้องของ wingmaster แต่ผมขอบอกก่อนนะว่า ไม่ใช่แค่ต้องสู้ wingmaster สมมติว่าใครที่เล่นคนเดียวใช่ไหม จะต้องเล่นตั้งแต่ Speed Demon wingmaster พี่น้อง wingmaster แล้วก็ อาร์ตแมน นั่นเนี่ย เราต้องฆ่าเรียงๆไปนะ มาเราเข้ากันเลย นี่คืออะไร Speed Demon เข้า โอเค พอเราเข้ามานะ ให้เราเลือกอันสุดท้ายนี่ Hardman นะ อันนี้อันนี้ แต่ผมไม่รู้ผมเลือกได้หรือเปล่า อันนี้มันต้องได้จากการฆ่า wingmaster แต่ผมไม่รู้ว่าที่เหลือมันหาจากไหนนะ ซึ่งเรา ก็นั่นแหละ เลือกสุดท้ายแล้วก็ให้เพื่อนแบกนี่มันต้องฆ่า wingmaster มันต้องฆ่า Speed Demon wingmaster Wing Border ก่อนถึงจะสู้กับอา Hardman ได้ ซึ่งผมไม่มีแบก ผมให้เพื่อนแบกเลยทีเดียว คาคาแลนด์เขามีแบกปะมันไม่มีอ่ะเพื่อน โอเคสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว wingmaster บอกเลยว่าเป็นตัวโกงมากแพงมากเลย แล้วใครเสกใครเสกบอส wingmaster วะ ช่างมัน บอกเลยว่า wingmaster เป็นตัวที่โกงมาก แพงมากโหดมาก เออ แล้วก็ดีไซน์ก็เหมือนขี้เกียจไม่ใส่ ผมก็ว่าเขาไม่ได้เพราะทีนี้ไม่โกงโกงจัดเลยอือหือหือหือนี่อะไรเนี่ยนี่สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าอยากให้รีวิวอะไรก็บอกได้นะ